แต่เช้ายันมืดเลยครับ ผมมาวันเดียวครับ มาพากให้วันเดียวเท่านั้นถัดไปก็มาวันอาทิตย์หน้านะครับ วันอาทิตย์ที่11นะฮะ ส่วนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์คุณสมหวันเพชรเสนาแล้วก็น้องต่อ ส่วนผมพอดีมีงานจะว่างเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น จึงเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับแต่ไม่ได้หนีหายไปไหนครับก็ยังพากอยู่ครับ แต่อาจจะน้อยลงเพราะเนื่องจากมีงานประจำนะ เพราะว่าผมไม่ได้คิวว่างเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ อ่ะเกมนี้ต้องมาครับไม่มาเขาไปแน่นอนก็ต้องตกรอบนะ บักเสือ สักนิดนึง แทงเหมือนไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ โอ้โหสวยงาม ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องไปเร่งสโตรก ไปช้าๆแต่ชัวร์ มันจะสนุก อย่ารีบครับ ไม่ต้องเร่งสโตรกไปเรื่อยๆระเบิดกลุ่มมา แม่ขาวมันไม่เลี้ยวโค้งมาแคนนอนกลุ่มแดงครับมันไปอีกทางหนึ่ง แม่ ดูแทงไปแล้วหมั่นเขี้ยวตัวเองฮะ เซนจูรี่ไม่ทันแล้วหมดเบรกแล้ว ตราบใดยังไม่จับมืออย่าเพิ่งไปคิดว่าตัวเองแพ้นะฮะสู้ไปก่อนเอาดูดิครับ ปักเพิ่ม เอ้ยไอ้นู่ แม่ลูกนี้แทงกันบางๆไปโดนเหลี่ยม เปลี่ยน เนี่ยครับต้องหาประสบการณ์อีกเยอะ ใช้เวลาครับ ใช้เวลาในการสะสมประสบการณ์ไป เจฟฟี่ก็ประเภท รอจังหวะสองครับเจฟฟี่บอกว่านั่งเฉย แทงขาวมาทางขวามือครับ แต่ระวังเปลี่ยนด้วยนะ แม่ สวยงามแม่กันดีฮะลูกนี้ ว่าใช้ได้มีโอกาส อ่ะเชียร์น้องเพิ่มศรีราชาหรือว่าปริน กด144มาหน่อย ขอบคุณนะคุณนิวัฒน์ เพิ่มบอกว่าบ่อยไปเลย อุ้ยบ่อยไกลไปนะเพิ่มนะ ขาวเปลี่ยนอีกแล้ว เดินไปแทงไปยิ้มไปฮะ เจฟฟี่รู้ครับว่าเด็กไทยคนนี้ ยังอายุน้อย แทงไปก็ค่อยๆขึงไป แล้วมาตั้งให้เขาอย่างนี้โดนอีกนะฮะ แต้มตามหลังก็จริงครับแต่มันลอยเหลือเกินครับแดง มาตั้งให้เขาอีกนะหวัดดีจ้าคุณสง่ารอดสุข คุณสิทธิเดชแทงเหลี่ยมยากให้กับตัวเองเอาละครับ ถ้าจำไม่ผิดก็มีเจ้าพุทธลังสิตอยู่นะกำลังแข่งไบรท์ศรีราชา แล้วก็ทางด้านของเจ้าอะไรเนี่ย ม้วนคิ้วแล้วโยนผ้าขาวใช่ อย่างกุนกินกันมันครับเป็นกีฬาศิลปะนะครับสนุกเกอร์ ตั้งใจมากก็ไม่ได้นะเก่งจริงๆมนุษย์คนเรานี่เก่งมากนะครับที่คิดค้นเกมกีฬาชนิดนี้ขึ้นมาเนี่ยกลมมากระเทาะกันเนี่ย มาแทงให้โดนเหลี่ยม อยากรู้เหลือเกิน ด้วย โอ้โหเพราะ อ้าวเรียบร้อยครับเสือเพิ่มไม่ยื้อครับเรียบร้อยครับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์0-4เฟรมส่งผลให้เจฟฟี่โรด้าเข้าสู่รอบ16คนสุดท้ายนะฮะในวันพรุ่งนี้ครับ รายการนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับทางด้านของ